โอ้โห เช้าวันอาทิตย์ฮะ สบายสบายกับน้าเล็กฮะ มีโอกาสได้ จิบกาแฟนอกสถานที่นะเดินชมธรรมชาติในสวนของโรงพยาบาลนะก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยเป็นการผ่อนคลายไปด้วย นะ จิบกาแฟยังมีความสุขมาชมดอกไม้ที่สวยฮะนะ อันนี้คือดอกชุมเห็ดเทศนะ ก็ ถือว่าเป็นไม้ป่านะ แต่ว่าคุณค่าทางสมุนไพรไม่ธรรมดาจริง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟ ริมชายป่ากันหน่อยนะพามาชม บรรยากาศยามเช้า นะ ย่างเข้าสู่หน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้แหละ ดอกไม้ดอกหญ้านะสวยๆนะ สวยงามมากฮะ กลางคืนก็จะอาจจะมีน้ำค้างนะเช้าๆก็จะมี น้ำค้างเกาะอยู่ นะ มีหมอกจางๆนะก็สวยงามดีฮะเนี่ย บรรยากาศริมทาง ดอกหญ้าสวยๆก็เป็นทางที่ พวกเราใช้วิ่งออกกำลังกายฮะเดินออกกำลังกายกันนะ บรรยากาศ ถือว่าสุดยอดจริงๆ เนี่ยแหละอยู่กับธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ ดอกหญ้าสวยงาม แม้แต่กฐินนะดอกกฐินก็ยังสวย ฝักกฐิน พร้อมที่จะ เอาไปจิ้มกับ น้ำพริกหรือว่าส้มตำเนี่ย กินเป็นผัก ก็ถือว่าเป็นผักที่มีประโยชน์มากมายเลย นะในเรื่องของ วิตามินเอนะกฐินเนี่ย สุดยอดเลยฮะ เนี่ยมาตรงนี้มาเจอ ดอกไม้สวยๆนะ ก็เป็น ดอกชุมเห็ดเทศนะ หน้าหนาวก็จะ ออกดอกสวยๆแบบนี้แหละ ดอกสีเหลืองสวยงามมากเป็นช่อตั้งฮะ ก็บานนานนะ เพราะว่ามันเป็น ช่อยาวๆแล้วมันก็ค่อยบานไปเรื่อยๆนะ ดอกที่บานก่อนก็จะติดฝักนะอยู่ข้างล่างนะ ก็ค่อยบานไปถึงส่วนปลายนะ สวยงามนะเนี่ยหลายคนอาจจะมองเป็น วัชพืชนะ แต่ถ้ามันอยู่ ในป่านะมันก็จะ <coughs> เห็นความสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าพูดถึงสรรพคุณของ ทางสมุนไพรนี่ก็ไม่ธรรมดาจริง นะ ใช้เป็นยาระบายนะได้ เป็นยาถ่ายได้ นะ หรือว่าบางคนใช้ถ่ายพยาธิเนี่ยใช้ถ่ายพยาธิได้นะ หรือใช้ภายนอกเขาบอกว่า ใช้รักษาพวกกากเกลื่อนนะ แผลฝีหนองได้ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาจริงนะ แล้วตาม ร้านขายของพวกแพทย์แผนไทยเนี่ยพวกขายสมุนไพรเนี่ย มีวางขายนะ เป็นใบแห้งเป็นผงเป็น หลากหลายเลย เขารับซื้อด้วยนะเนี่ย ใบสดเนี่ยน่าจะ กิโลกรัมละ 20-25 บาท ถ้าใบแห้งก็ 100 ถึง 150แต่ถ้าใบแห้งเอาไปบดเป็นผงเป็น เนี่ย 150 ถึง 200เนี่ย ไม่ธรรมดานะ เพราะฉะนั้น ใครมีก็ถ้ารู้จักใช้ประโยชน์นะ ก็ถือว่ามีคุณค่าเลย แต่ว่าการที่เราจะใช้พวก เหล่านี้ถ้าเราไม่มีความรู้จริงเราก็ต้อง อย่าใช้แบบพร่ำเพรื่อนะก็ต้อง สอบถามคนที่เขามีความรู้จริงๆนะ น้าเล็กก็เอามาฝากไว้ นะมาให้ดูให้ชมกันให้รู้จักกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ